ต่ำลงมาอ่า โยมโพผา กราบนมัสการพระอาจารย์ต้นมีพระรูปหนึ่งที่ผมไปฟังท่านบอกว่าการเวียนตายเวียนเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ และบอกว่าการเวียนตายเวียนเกิดเป็นของพราหมณ์อยากให้อยากรู้จริงไหมครับอยากรู้จริง อยากรู้ว่าจริงไหมครับอาจารย์ พระออมสินเตชะปัญโยรูปนี้ครับช่วยอธิบายให้ ออมสิน พระรูปนี้หน่อยนะครับ การเวียนตายเวียนเกิดเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะ ให้เข้าใจสองแบบ ถ้าเราเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่กว้างพอเนี่ย คือการเรียนรู้คำสอนถ้าเรียนรู้คำสอนพระเจ้าแคบเนี่ย ก็จะตีความหมายคำสอนพระพุทธเจ้า ไปอีกด้านหนึ่งคือคือแคบความรู้ไม่กว้าง ถ้าถ้าเข้าใจแบบนี้ก็จะทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายอย่าง การเวียนตายเวียนเกิดเนี่ย ที่พระองค์บอกว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นการเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ว่าคนที่ไป เชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจไหม แต่การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นไปด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิในในเรื่องของสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่า เที่ยงสัสสตะคือความเป็นไปแบบติดต่อเนื่องกันโดยความเที่ยง สัสสตทิฏฐิก็มีอยู่สองแบบทีเนี้ยแบบแรกก็คือเคยเกิดเป็นคนพิการเช่นหูหนวกก็จะเกิดใหม่เป็นคนหูหนวก ตาบอดก็จะเกิดใหม่เป็นคนตาบอดสัสสตทิฏฐิแบบนี้ก็มีกับอีกสัสสตทิฏฐิแบบหนึ่งคือเวียนตายเวียนเกิดเหมือนกันแต่เปลี่ยนแปลงได้ เป็น มนุษย์ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเทวดาได้อันนี้คือเปลี่ยนแปลงได้ คือ บุคคลผู้เชื่อว่าการเวียนตายเวียนเกิดมีจริงเป็นสัมมาทิฏฐิอันนี้คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้นะ เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ มูลเหตุที่นำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดก็คือมิจฉาทิฏฐิพอเข้าใจไหม สาเหตุที่ทำให้คนเวียนตายเวียนเกิดอยู่เพราะมิจฉาทิฏฐิที่เขายังละไม่ได้ คือเขายังทำลายไม่ได้จึงทำให้มีการเวียนว่ายตายเกิด พระองค์จึงบัญญัติว่าการเวียนว่ายตายเกิดมี นะ มีอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเลยนะบุคคลผู้มีความเห็นอย่างเงี้ยถูกต้องเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ ต้องเข้าใจอย่างเงี้ย การเวียนตายเวียนเกิดไม่ใช่ของพราหมณ์ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นพราหมณ์ก็ไม่ได้เป็นผู้บัญญัติ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมมันเป็นกฎตายตัว สิ่งใดก็ตามที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วในระบบวัฏจักรในระบบของสังคตะเนี่ยกายกับจิตหรือตัวชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย หากตัวที่ถูกก่อตัวขึ้นมาแล้วยังไม่รู้แจ้งพระนิพพานต้องเวียนตายเวียนเกิดทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับว่าเป็นพราหมณ์หรือไม่เป็นพราหมณ์ เวียนตายเวียนเกิดแน่นอน เป็นสัจจะตายตัว แต่ถ้า ผู้ที่ถูกก่อตัวขึ้นมาแล้วในความมีชีวิตเนี่ยจะมีตัวตนอยู่ในรูปของความเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตผีปีศาจอสุรกายนรกเทวดาหรือพรหมเนี่ย ผู้นั้นเนี่ย ถ้าได้รู้แจ้งพระนิพพาน ก็จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เห็นไหม มันมันไม่ใช่ของพราหมณ์หรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคือเนี่ยแหละคือการเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ กว้างพอไม่ครอบคลุมพอเลยตีความเห็นถ้าไปตีความเห็นไม่ว่าการเวียนตายเวียนเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิอันเนี้ย คนที่ตีความมาอย่างนั้นแหละคือมิจฉาทิฏฐิ คือคำสอนพระพุทธเจ้าอย่าคัดค้านกับคำสอนพระพุทธเจ้าคำคำสอนพระพุทธเจ้าคัดค้านไม่ได้นะ เพราะว่า พวกเราไม่ใช่พระศาสดาพวกเราคือพระภิกษุที่เรียนคำสอนของพระพุทธองค์ นะเมื่อเราเป็นผู้เรียนคำสอนพระองค์อย่ากล่าวขัดแย้งกับคำสอนพระองค์พระองค์ตรัสคำสอนออกมาทุกคำสอนเนี่ย เป็นการตรัสคำสอนออกมาด้วยสัพพัญญุตญาณ ถ้าพูดสิ่งที่ขัดแย้งกับสัพพัญญุตญาณก็ ทำให้คน หลงผิด ท่านก็หลงผิดคนก็หลงผิดซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ ขอให้เข้าใจอย่างนั้น แล้วพระองค์จึงมีการบัญญัติเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด หนึ่งและว่ามีอยู่สองการยุติการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่พระนิพพานมีอยู่ สองประการเกิดอีกก็ได้ เกิดอีกก็คือยังมีมิจฉาทิฏฐินำเกิดไม่เกิดอีกก็คือมิจฉาทิฏฐิดับไปคือรู้แจ้งพระนิพพานก็ไม่เกิด นี่คือ สองแบบ ที่พระองค์ตรัสไว้ ข้อต่อไป